สวัสดีครับผมพ้อกันอีกคือเก่าครับผม กับช่อง Mr. Jiw Fishing ครับ สวัสดี ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกคนแล้วครับแล้วก็ นานานักตกปลา มื้อนี้ผมก็พามาเปิด หมายใหม่ครับ แต่ว่าอาจสิเป็นหมายเก่าของไผหลายๆคนครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมา เทื่อแรกครับผมเป็นหมาย คลองสามครับ อยู่ระหว่างหมู่12นะครับผม ซอย 12/11 ครับผม บ่รู้ว่าสิได้โตได้แต้มบ่ มื้อนี้อากาศ ฟ้าปิดด้วยครับ แต่ว่าอาจสิมีเสียง ดังนะครับผมเพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะ อาจจะต้องขออภัยไปก่อน อันนี้ผมก็ลงเบ็ดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ ครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศ รอบๆครับถือว่าบรรยากาศดีครับ หมายงามครับผม อันนี้ลงเบ็ดแล้วล่ะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศรอบๆหมายเลย เดี๋ยวอีก จักหน่อยเดี๋ยวนามินก็ตามมานะครับพอดีนามินเพิ่งเลิกงาน เดี๋ยวกลับไปลุ้นกันครับว่าสิได้แต้ม วันนี้มาหาปลานิลใส่โบโบครับบ่รู้ว่าสิได้พอบ่กลับไปลุ้นกันนะครับตอนนี้กับเวลาประมาณ 8:30นะครับ ปลาก็ยังเงียบๆอยู่ครับผม อากาศปิดพร้อมครับผมมื้อนี้ครับ นิ่งๆอยู่ครับ นายมินกำลังตีเงียบปลอมครับ ปลาเงียบ บินมาหวนหอนครับผม รู้ว่าสิได้โตบ่ของผมก็เงียบครับผม ฝั่งนายมินนี่อยู่ฝั่งนั้นครับผม เงียบเพื่อนครับผม รอลุ้นกันยาวๆครับ ได้แต้มบ่ ตัวแรกครับของนายมินครับ ปลานิลครับผม โอ้ตัวงามครับผม โอ้สุดยอดเลยตัวแรกครับผม เรียกว่าแจ่มเลยครับ กินนี่แหละครับกินห้างบักครับ ชั่วโมงละตัวครับผม แต่ว่าปลาหนาสีตัวงามอยู่ครับ อ้าว โอ้ตัวปลาไหม ตัวปลาไหม โอ้ใส่2 นิ้วนะครับ
ดึงมาไกลมาจับเลยหน่อย
โอ้ นี่ยินว่าดึงมาไกลครับโตกันรีบๆลง รอมึงตัวไหมครับผมไม่เงียบกริบเลยครับเนี่ยบ่กระดิกเลยเนี่ย ท่านผู้ชมครับของนายมิ้นครับกินอีกแล้วครับผม กินปลานี้นี่แล้วครับผม กินห้างครับแต่ว่ากระโตงามใส่ได้อยู่ครับผม สุดยอดครับผมครับ มาที่ เบ็ดคันนายมิ้นใส่ไว้ครับผมคันไม้ไผ่ บ่รู้ โอ้ ได้อยู่ยังอยู่ครับเป็นปลาคอครับผมเอาลูกปลาเกี่ยวไว้ บ่รู้สิอยู่ยังไงครับเนี่ย มันติดครับผมล้อรุ่นครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับ น่าสิตัวงามอยู่ครับ มื้อนี้คันไม้ไผ่ทำงานครับผม โอ้ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ แต่มันติดไข่ น้ำมิ้นมันของนี่น้ำมิ้น ของนี้อยู่ มาแล้วครับผม โอ้ตัวงามอยู่ครับนี่ถือว่าใส่ได้เลยเนี่ย นี่ครับผม ถือว่าตัวงามเลยแหละครับ สุดยอดเลย เบ็ดไม้ไผ่ผมเอามาจากบ้านครับผม สุดยอดครับรอลุ้นตัวใหม่ครับ ครับผม ท่านผู้ชมครับอันนี้มาแล้วครับผมปลาตัวแรกของผม มาเด้อคนเอ้ยครับผม อันนี้หอดเวลาประมาณ4 โมง กว่าแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นตัวใหม่ครับผม วันนี้บรรยากาศได้ครับผม แดดบ่มีครับผม อากาศเย็นๆนะสิ ต้อนรับลมหนาวครับผมเมื่อวานฝนตก อันนี้ครับผม ดังไฟแล้วครับผม เดี๋ยวก็รอมึงเมนูครับผมมากับสองคนกันนะมินิเขา บรรยากาศไม้ก็ดีครับผม ถือว่างามเลยนะครับ แต่ว่าถ้าปลากินเนี่ยสีงามกว่านี้ครับผม อันนี้ปลาปลาซ้ำเขาไปไหนเนาะ ขาลุ้นมั้งครับช่วงบ่ายเพื่อปลามันกินดี มาแล้วครับผมแต้มงามครับผม ไอ้กันแล้วผมแต้มงามเลย กินห้างได้ปะเยี่ยมครับสุดยอดเลยตัวใหญ่ ครับท่านผู้ชมครับของนายมิ้นกินอีกแล้วครับผม ดูว่าปลาอย่างครับผมมึง ปลานิ้นครับผม กินเรื่อยๆอยู่ครับผมกินห่างก็ถือว่ายังโอเคครับ ยังกินอยู่ แต้มก็โอเคครับผมงามๆอยู่ ครับรุ่นไปเรื่อยๆครับผม เวลายังอีกยาวไกลครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ครับผม ตอนนี้ก็มีนานา เพิ่นมาลงข้างๆน้ำด้วยครับเพิ่นมาขอลงน้ำก็เลย แบ่งปันครับผม นักตกปลา นี่ครับผมแล้วก็อันนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวครับเที่ยงแล้ว อันนี้กำลังหุงข้าว อันนี้ก็เผาปลาเฮือครับบรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม กินริมคลองครับ บรรยากาศของคนกรุงเทพ หลายๆคนบ่ได้สัมผัสในจุดนี้ครับผม อันนี้คือความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม ก็ไปลุ้นกันต่อครับผมอีแม่แต้มอีกวะ อันนี้ครับผม หุ้มเกาะอย่างดีครับ ปลาช็อกเกอร์ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเมือง เบ็ดที่ผมกับนามินได้ใส่ไว้นะครับอันนี้จะเป็นเบ็ด ไม้ไผ่ครับผม เนี่ยที่ผมใส่ก็เป็น ลูกปลาน้อยครับผม เอาแนวดักกุ้งดักเอาครับผม หลังนี้ปกติครับผมลูกปลายังดินอยู่ หลังข้างในนะครับปกติครับ เดี๋ยวนะ หลังนี้ก็ปกติครับผม หลังนี้ก็ปกติครับลูกปลาก็ยัง ดินอยู่เก่าครับ สองหลังนี้ผมใส่ไปปากคอครับผม กับปกติครับบ่มีอาการครับคุณผู้ชมครับของน้ำมินถือแล้วครับ ใส่งามๆอีกแล้วครับผม เราเมืองโตครับ นะครับผมเห็นไหมอีกแล้วครับ แดดกำลังมาครับปลากำลังเริ่มเข้าครับเพราะว่าเมื่อเช้า ผมมีแดดเนาะ ตอนนี้มีแดดแล้วครับก็รอลุ้นกันไป ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3เลยครับ ที่ผมก็เก็บเบ็ดแล้วครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพามาเบิ่งปลาครับผมของผมกับน้ำมิน มื้อนี้สิได้ปลาหลายคือได้ปลาน้อยครับผม อันนี้จะเป็นกระชังของผมเนาะเดี๋ยวถามมึงครับ ก็ได้หลายแล้วครับมื้อนี้ อู้ ได้ปลา 3-4 ตัวครับผม เดี๋ยวพามึงเนาะ เดี๋ยวครับผม ของผม ได้ปลา 4-5 ตัว พอได้ทอดครับผม แต่ว่าของน้ำมิ้นก็น่าสิหมานอยู่ครับมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเมืองของน้ำมิ้นต่อ ของน้ำมิ้นถือว่าใส่ได้อยู่ครับ นี่ครับผม อันนี้ของน้ามินครับ ถือว่า งามๆเลยครับมื้อนี้ครับ ได้ปลาคอตัวนึงครับ ปลาคอ ติดเบ็ด ไม้ไผ่ครับผม เบ็ดไม้ไผ่มีผลงานครับมื้อนี้ครับ อันนี้ก็สิเป็นหมาย คลองสามนะครับผม นี่ครับหน้าซอยนะครับซอย นะครับปลายซอย12/11ครับผม เพื่อหน้าผู้ใดอยากมาลองก็มาได้ครับผม แต่มื้อนี้จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม